ครับมีข่าวก่อนหน้านนี้เลยเนาะโดนโยงว่าเป็นคู่รักที่เลิกกันก่อนรับบริษัทเลยครับผมก็ไม่แปลกใจเลยจริงตอนเช้าเลยนะฮะคู่เราโดนอ๋อไม่ฮะแปลกใจไหมครับพี่ยราคู่โยงอย่างคู่เดิมได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เราก็ยังหวานกันดีอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แปลกใจครับครับผมได้คุยกับน้องไหมครับไม่ครับแสดงว่าเรามองเป็นเรื่องปกติใช่ครับจากบริษัทที่ผ่านมาก็ ส่งดอกไม้ในการงานแต่งความรักก anyway ็ไม okay ่ได right. ้แอบครับก็ส่งปกติไงบ้างคไปเจอกันไหมคะวาเลนไทน์ไม่ได้เจอครับเป็นการส่งดอกไม้ให้แฟนถึงแบบจะไม่ได้เจอกันใช่ครับก็ทํางานอะไรเงี้ยครับช่วงนี้ช่วง้างช่วงนี้นะครับช่วงนี้ก็ทํางานทุกวันนะครับก็โอเคครับดีกว่าไม่มีงานทำโอกาสที่ได้เจอน้อยลงมีเท่าที่ยิ่งเมื่าตัดกันดังก็ครับครับแต่ว่าก็คุยกันตลอดอะไรเงี้ยฮะ ผ่านผ่านอื่นใช่ครับผ่านโซเชียลอย่างที่คนคทิดถึงคที่ห่ายถึงน้องด้วยป่ะคะก็คิดถึงทุกคนอ่ะช่วงนี้ก็เหมือนเดิมครับกลับมาอยู่ในช่วงที่ทำอะไรก็ลำบากอะไรเงี้ยฮะใช่ไม่เลยครับผมอยู่มานานแล้วเนาะก็เป็นปกติของข่าวครับแต่ว่าความหวานก็ไม่ลดลงเลยใช่ไหมครับ ก็ไม่เคยลดลงอยู่แล้วครับไม่รู้สิอะไรมันคือ,อามากน้อยอคืออ,อะไรพยายามบาลานให้มันโอเคใช่ครับพยายามก็ก็ทาปกติครับไม่ได้พยายามที่จะทำแหละวะ่าก,ก็อะไรที่ท,ที่ที่เรารู้สึกอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่แต่ละคนก็มีการแสดงออกไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับของเราก็จะพยายามทำให้แบบดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ แทนยิ่งวางว่าจะไปท่องไปเที่ยวอะไรตอนทุ้มไปปีอะไรก็ล้มเลิกหมดเลยจริงจริงเราไม่ได้วางแผนมาสักพักหนึ่ง mm hmm. เพราะว่าเราคิดว่ามันก็ยังอยู่ในช่วงที่ไม่รู้ว่าแบบจะได้ไปจริงไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอกหักจากครั้งแรกท,ที่ที่เราจะไปเที่ยวกันใช่ไหมฮะเราก็เลยเออก็น่งรอดูรอรอดูสถานการณ์ก่อน,อนว่าว่าแบบมันจะกลับมาอีกไหมหรืออะไรเงี้ยก็เลยแบบตอนนี้ก็คือเร่งทํางานก่อนเพราะว่างานถูก ย่างวันนี้ก็ถูกเลื่อนมาเรื่อยๆ,ๆ,ๆื่อยๆเราก็รู้ใช่ไหมครับว่าทุกอย่างมันโดนเลื่อนมาอะไรเงี้ยทําทให้ทุกอย่างก็แบบมาอัดแน่นช่วงนี้ช่วงปลายปีช่วงต้นปีก็จะแบบงานเยอะนิดนึงครับอันนั้นนะครับไม่ครับอันนั้นก็คือคือตอนแรกก็แบบเหมือนซื้อมาแล้วก็าฝากอะไรเงี้ยฮะฝากให้พี่สาวน้องอะไรเงี้ยเลี้ยงอะไรเงี้ยแล้วก็เอาไปเอามาเขาชอบครับ พี่สาวน้องเขาแบบอกขอเลี้ยงแบบก่อนในช่วงเด็กๆเลยงี้เด็กๆมันจะโตเหรวผมก็ก็อย่างงีะอันนี้คือเป็นน้องของน้องเวทของผมใช่ครับเนี่ยมันมีภาพหนึ่งที่เขียนเป็นภาษาอังกฤครับแล้วเขียนเป็นจานเยอะเลยอะอันไหนฮะช่องหนึที่เขียนเป็นลาว่าไอ้เเทียบตลอดเลยครับผมแบบแดวเยอะเงี้ยก็ไม่ได้รู้สึกอะไรครับ ใช่ตอนนั้นราตอนเขียนตอนเขียนเขียนยังไงอยากจะเขียนมันไหลสารใช่ครับผมก็อยากทําอะไรก็เขียนอะไรไปเรื่อยฮะใ่ใช่ก็คิดถึงบ้านด้วยมั้งอะไรกันครับตอนนี้ไปเที่ยวไม่ได้เลยต้องเปิดคอนโดบุกดูไปก่อนตอนไปทำก็้องไปทำคอนโบุกมใช่จริงๆช่วงนี้ไม่ได้เปิดนะครับช่วงนี้แพ็คแพ็คส่งแพ็คส่งแพ็่งอยเดียมีบ้างครับมีมีมาเรื่อยๆครับกับโปรเจกต์นี้ที่ทำร่วมกันเพื่อ จริงมันก็โดนเลื่อนมาอีกนะครับจริงๆมันต้องต้องเป็นเมษาปีที่แล้วที่กล่าวว่าจะแบบกล่าวว่าจะทาอะไรเงี้ยครับก็ก็เก็บมาเรื่อยๆครับต้องไปปัดฝุ่นใหม่หมดเลยแล้วก็แล้วก็แพ็คใหม่ให้ให้ทุกคนที่แบบสั่งเข้ามาได้เยะครับเรื่องจริงก็ให้หมดนะครับให้กับทางที่เขาวิจัยเรื่องโควิด19ทครับอันนี้พัดลูกเองเหรอครับพี่เบียร์ใช่ครับใช่ครับผม ต้องคุยให้น้องดูก่อนเนเพาะไม่ครับพอดีผมมีเพื่อนที่เขาเป็นคนวางรูปแบบที่ทําเกี่ยวกับกราฟิกเกี่ยวกับพวกโฟโต้บุ๊กอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ก็จะคุยกันกับเพื่อนแล้วก็ให้น้องแอปพลูปอีกทีก็ตัดเรื่องแบบว่ามีปัญหาเรื่องการพัดรูปว่ารูปผมไม่มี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 ครับใช่นะครับอ๋อตอนนั้นก็ยังยังไม่ได้แบบเหมือนกับยังไม่ได้แบบอ๋อ หมือนก็รู้สึกว่าถ้าจะเป็นช่วงเหมือนโดนเลื่อนไปครับเพราะโควิดเหมือนกันน่าจะเป็นอเกือบๆปลายเดือนหน้าเลยครับปลายเดือนคือมันมีเวลามา,าทันทีเยไมไม่ครับคือตอนนี้ก็จริงๆแล้วทุกอย่างยังพูดไม่ได้ครับอ๋อตอบินไปแน่นอนแต่ยังไม่รู้วันไหนบ,บินไปแน่นอนทุกคนครับบินไปว่าน่าจะขับรถไม่ได้ <c oughs> <c oughs> คนโครการว่าเบอร์เปลี่ยนเบอร์ติดต่อเป็นไอทีเปลี่ยนเป็นผ uh ู้จัดการอ๋อฮะทำไมฮะเป็นน้องคอยทีมเดียวกับเบลล่าป่ะคะแล้วเป็นผู้จัดการเดียวกันหรือเปล่ากก็ก็จริงๆตอนนี้ก็มีคนดูแลครับมีมีชื่อน้องวีนัสมาคอยดูคิวดูอะไรให้ครับจริงๆถ้าอยากจะแบบติดต่องานก็ดูผ่านทางไอจีได้เลยครับ ก็ตามนั้นที่เบอร์ที่ลงเอาไว้อะไรเงี้ยหรือว่าพี่ที่ามาช่วยในส่วนไหนครับเดี๋ยวถ้าเกิดก็ได้หมดครับก็คอยคอยมาเป็นแอสซิสแตนต์ผมไม่ไหวแล้วอ่ะช่วงนี้คือแบบทํางานหนักมากครับก็สามารถติดต่อกับคอยได้เหมือนกันครับได้ครับได้ติดต่อมาทางผมก็ได้ครับเต็มที่เป็นผู้จัดเยอะกว่าเดิมไหมคะอ๋อไม่หรอกครับจริงๆเราไม่ได้คือเราไม่ได้ทําอะไรเพื่ออยากได้งานเยอะครับ เราอยากให้เขาเลือกเราทํางานเพราะว่าเขาอยากได้เราจริงๆอันนี้เป็นน้องเบลล่าชวนนะคะหรือว่าเห็นว่าแบบสนิทกันมาก่อใช่ครับปีนี้จะมีหนังไหมคะปีนี้มีละครมีหนังครับออครับ <c oughs> ก็ทำเ <c oughs> ท่าที่ทำไหวครับช่วงนี้ใช่เปลี่นยนกาั้งลก็อาจจะมีครับอาจจะมีหนังมีหลายแนวมากเลยครับที่ติดต่อแล้วก็มี ตรงน้ำพึ่งละครที่เดี๋ยวต้องต้องถ่ายเน่อจะได้ชมแน่ๆสายวายปีนี้ให้เด็กๆแล้วกันครับไม่ดับแล้วใช่ญเ้าไปยก็ไม่ได้เชิงครับคือถ้ามีน่าสนใจก็เล่นได้อยู่แล้วครับอันนี้ก็ให้น้องๆเห็นว่าปีนี้เปิดเยอะมากเอครับขอบคุณครับพี่กับพี่ลูกก่อนเลคพี่